โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ดีวารีจอมเทียนบีชรีสอร์ท ดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ถึงแล้วนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่ เข้าไปกันครับ ทางเข้าก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เราต้องผ่านหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ตอนนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์พ่นออกมานะครับ แฉะ จะมาดำเนินการการเช็คอินนะครับ ต่อแถวเช็คอินแบบนี้นะครับ ก็มีที่ให้นั่งรอตรงนี้ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีที่นิ่มๆให้นั่งรอนะครับ เช็คอินของเรานะครับผม นี่ อันนี้คือเลขเช็คอินของเรานะครับ เรามาพักของคนนะครับ อาหารเช้า Wi-Fi ฟรีนะครับ หนึ่งคืนนะครับ วันที่เก้าถึงวันที่สิบนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ยื่นให้พนักงานน่าจะได้เลยนะ แล้วก็ทำการนะครับ ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ พร้อมกับหลักฐานการจองแบบนี้นะครับ ให้กับทางพนักงานนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการ เช็คอินให้เรานะครับผม นี่ก็เป็นใบยืนยันนะครับผมว่าเราจองเป็นห้องอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการเซ็นชื่อกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับผม แล้วก็กรอกทะเบียนรถถ้าเกิดนำรถมานะครับ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันนะครับผม นี่ของดีวารีจอมเทียนบีชนะฮะ Guest Registration นะครับผม นี่ Account Number นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเรานะครับ ใบข้างหลังคือ Welcome Drink นะครับ สามารถรับได้ที่ชั้น สามสิบแปด นะครับผม เวลาประมาณถึงสามทุ่มนะครับผม โอเค แล้วก็อาหารเช้า สามารถแจ้งได้ที่นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นที่รอลิฟต์ รอไปชั้น ยี่สิบแปด นะฮะ ไปที่ชั้น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ ชิบชิบ มารอกันนะครับ ชั้น ยี่สิบแปด และชั้นนี้นะครับ มีค็อกเทลนะฮะ สามสิบแปด เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ เป็น rooftop นะฮะ อ่าฮะ ถึงแล้ว ชั้น สามสิบแปด โอ้ย ไป ไปหาห้องกัน ห้องเราคือ สองแปดหนึ่งหก สองแปดหนึ่งหก อยู่ตรงนี้ สองแปดหนึ่งสอง โอ้ วันนี้ฝุ่นหนาเหมือนกันนะครับเนี่ย วิวสวยมากนะครับข้างหลัง สองแปด หนึ่งหกนะครับ อยู่ตรงนี้ถึงแล้ว อ่าก็ทำการเสียบคีย์การ์ดเข้าไป ไม่ต้องเสียบนี่อันนี้เป็นปิดนะครับ มาเข้าห้องแล้ว นี่เป็นห้องน้ำนะครับ จ๊ะเอ๋ อันดับแรกตรงนี้ก็จะมีกาน้ำร้อนนะครับ เตียงนอนแยกกันสองเตียง นี้ก็เป็นทีวี มีโต๊ะ ตรงนี้เป็นยอมให้คนอื่นเห็นทั้งหมด <laughs> แต่มีม่านรูดปิดให้นะครับ มีอ่างให้ นะครับผม นี่เป็นที่นอนนะฮะ
รีวิวน่ากลัวจัง
อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ เป็นวิวทะเลทะเลดู นี่นะครับ เป็นวิวทะเลนะครับ เปิดออกไปก็น่าจะร้อนมาก นี่วิวทะเลนะครับ มีเก้าอี้กับโต๊ะ หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ วันนี้ฝุ่นเยอะมากนะครับ ไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ โอเค เจอกันตอนคืน เข้ามาในห้องก็ลืมเสียบการ์ด <laughs> โอเค ไฟระบบไฟของเราทำงานแล้ว เปิดแอร์ เย็นๆกันดีกว่านะครับ ลืมให้ดูว่ามีตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ ตู้เสื้อผ้า นี่แบบนี้นะครับ ตู้เสื้อผ้าสีขาว มีไม้แขวนให้นะครับ มีไดร์นะครับผม แล้วก็มีเขาเรียกว่า เอา ตู้เซฟนะครับ ให้ด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ แล้วก็เป็นกระจกด้วยนะ ตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นตู้เซฟแบบนี้นะครับผม ด้านล่างก็เอาไว้ของได้ ในนี้ก็เป็นลิ้นชักไม่มีอะไรนะครับ มีตู้เซฟให้ใช้นะครับ ไม่รู้ใช้ได้เปล่านะครับ มีตู้เซฟให้ใช้ด้วยนะครับ ใช้การ์ดในการรูดนะครับ โอเค เก่าหน่อย ลืมให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ว่ามันหายไปไหนนะครับ ตู้เย็นนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ โตชิบะ ตู้เย็นนะครับ มีน้ำให้สองขวด อ่า มันไม่อบแล้วเนี่ย อยู่ไว้ในนี้ โอเค ก็มีเนสกาแฟนะครับ สองซองนะครับ ลิปตัน แล้วก็ white sugar นะครับผม แก้วสองแก้วนะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ เครื่องน้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้งาน สมาร์ททีวีนะครับ อยู่บนโต๊ะนะครับ ก็มีทีวีโปรแกรมให้เราดูด้วยนะครับ ว่ารายการอะไรอยู่ช่องอะไรนะครับ เป็นรายการอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Room Service นะครับ Room Service เมนูนะครับ ก็จะสั่งของกินก็ได้นะครับ ราคาก็มีให้นะฮะ Room Directory อันนี้นะครับ เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกบลาบลานะครับ ก็มีให้หนึ่งใบแบบนี้นะครับ ก็คือ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแอร์หรือเปล่า ใช่ เป็นแอร์นะครับ กดเปิด นี่ก็ปรับอุณหภูมิ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับผม อุณหภูมิขึ้นลงอยู่ตรงนี้ ต้องแยกอย่างนี้นะ เออ เออ แปลกดี อันนี้ เห็นไหม ก็เราปรับไปที่ ยี่สิบสาม นะครับ แต่มันวิ่ง สามสิบ แสดงว่าอุณหภูมิห้องจะอยู่ประมาณนั้น ก็รอจนกว่าเดี๋ยวมันจะปรับให้นะครับ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆอยู่ตรงนี้หนึ่งบานนะครับ ใกล้กับที่เปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ห้องก็ถือว่าโอเคเลยนะ เออ โอเคเลยนะครับ นี่ มีเตียงแยกนะครับ หรือมันมีเตียง เตียงเดี่ยวด้วยนะครับ อันนี้น่าเขาเรียกเตียงคู่มั้ง อืม โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ ดี ไอ บี นะครับ ดี ไอ บี ก็คืออยู่ข้างบนตึกของดีวารีนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ เราสามารถออกมาได้นะครับ ก็จะมีบาร์เล็กๆ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้ไม่ได้เปิด ก็จะเป็นวิวเนี่ย วิวของพัทยานั่นเองนะครับ มีกระจกกั้นอยู่นะครับผม อืม เป็นแบบนี้นะฮะ อืม ก็สวยดีนะครับผม สวยดี อ่า ก็สามารถดูวิวได้ ขึ้นมาดูวิวได้นะครับ แบบนี้เลย นี่ กว้างอยู่นะครับ ก็เอาไว้ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่า อืม ขึ้นดูหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค และนี้นะครับจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมุม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่มีการเปิดทำงานทำการจริงๆนะครับ ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะครับ วิวสวยมาก วิวสวยมาก อันนี้โต๊ะกลางนะครับ ก็จะแตกต่างจากฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นน่าจะปิดไปแล้ว หรือไม่ได้ใช้งานนะครับ อืม วิวฝั่งนี้ก็จะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ สวยเลย แต่ฝั่งนี้น่าจะต้องจองก่อนนะครับ โอเค สวยงาม แจ่ม จุดที่สุดยอดมาก สวยจ้ะ นี่ก็เวลามืดแล้วนะครับ ประมาณจะทุ่มแล้ว หนึ่งทุ่มแล้ว นะครับ บรรยากาศกลางคืนก็จะประมาณนี้นะฮะ สวยนะ แต่วันนี้ฝุ่นเยอะมากนะครับ ลองดูดิ มีเสียงดนตรงดนตรีนะครับ แต่ฝุ่นเยอะมาก แต่สวยจริงนะครับ อืม ว่ายน้ำชั้นหนึ่ง สระว่ายน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่ม หน่อยๆนะครับ ก็ยังมีคนเล่นอยู่ แต่ค่อนข้างมืดนะ เอ่อเราเดินออกไปข้างหน้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าโรงแรมนะครับ อืม แบบนี้เลย อันนี้ก็คือ เก้าเก้าเก้า นะครับ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับผม นี่คือ เก้าเก้าเก้า นะฮะ มีพาสต้า มีข้าวผัดนะครับ มีส้มตำด้วยนะฮะ อันนี้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นร้านนะครับ ดีบีชนะครับผม อยู่ข้างหน้าของดีวาลีนะครับ ดีบีชนะครับ ดีวาลีจอมเทียนบีชเนี่ย มันจะมีดีดี ดีบีชเนี่ยอยู่ข้างหน้า แล้วก็ มีดนตรีเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ใครต้องการจะกินอะไรก็จัดได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ทานแบบ เก้าเก้าเก้า หรือ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ก็เลือกแบบนี้ได้ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องดื่ม soft drink มี tower มีเบียร์ tower อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เลือกได้เหมือนกัน ค็อกเทล ม็อกเทล วอดก้านะครับ ก็เลือกได้นะครับผม มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะ อ่า เราก็กินไป à la carte ไปก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้ว ตัว เก้าเก้าเก้า ผม ว่าผมน่าจะกินไม่คุ้มนะสองคน นี่ก็รออาหารนะครับ แล้วก็ฟังดนตรีไปเพลินๆนะครับ กับ Xiaomi สิบสอง Pro นะครับผม อ่า ก็จะมีเพลงให้เราฟังนะครับ เดี๋ยวเรารอ Tower นะครับผม เป็นอะไรบางอย่างนะฮะ เอามาดื่มกันนะครับผม โอเค ไปรอ และนี่ก็ Tower ก็มาแล้วนะครับแหม หนึ่งทาวเราจะไม่บอกมันคืออะไร มันคือเก๊กฮวยเป็น Tower นั่นเองนะครับ มาแล้วก็อาหารเราสั่งเป็น à la carte นะครับผม อันนี้ก็พิซซ่าฮาวายเอียน เอ๊ะหรือทะเลจำไม่ได้ละ น่าเออทะเลนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นยำคอหมูย่างนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเอ็นข้อไก่ทอดนะครับผม นี่ ก็ครบพร้อมทานนะครับ ร้อนๆเลย ตั๊กแตนบนชั้นยี่สิบแปด ขึ้นมาได้ยังไง นี่นะครับ ก็ถึงเวลาอาหารเช้านะครับ อาหารเช้านะครับ ถ้าใครเลือก ที่พักแบบมีอาหารเช้านะครับ ก็สามารถ มากินได้นะครับ ที่นี่ แจ้งเลขห้องเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่ดาว ไข่คนหรือเปล่า อ๋อ ไข่ดาวอยู่นี่ ไข่นี่ไข่กวน วางป้ายสลับกันนะฮะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว นี่ก็จะเป็นไส้กรอก นี่ก็เป็น น่าจะเป็นแฮม มีแฮม นี่ไส้กรอกไก่นะครับ ก็จะเป็นซอส ไปนะครับ โอเค นี่คือดีวารีจอมเทียนบีชนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น breakfast ตอนเช้านะครับผมจริงๆก็จะมีสลัดและผลไม้ด้วยนะฮะ ไปดูกัน นี่นะครับก็จะมีผลไม้ ผลไม้ผลไม้ มีผลไม้ให้ทานนะครับแล้วก็มีคอนเฟลกนะครับมีนมนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารไทยไทยนะครับ ไก่ผัดเห็ด หูหมูนะครับผม นี่ก็เป็นแกงแดงไก่ฟักทองนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวผัด ข้าวผัดนะครับข้าวผัดแฮม นี่ข้าวสวยนะครับ ผักกาด ราดน้ำแดงสักอย่าง โอเค พาสต้าซอสไก่นะครับ นี่ก็เป็นซุปนะฮะ แล้วก็ยังจะมีไข่สายขนมปังนะครับก็มีให้ทานด้วยนะครับ มีแยมต่างๆนะครับ นี่ มีถุงมือพลาสติกให้นะครับสำหรับเทสช่วงนี้นะครับ ขนมปังเดนิสนะฮะมี ของหวานนะครับเป็น อันนี้ครัวซองนะครับ ก็เลือกกินเอานะครับผม มัฟฟิน โอเค อันนี้ครับ ลืมครับยังมีสลัดด้วยนี่ครับสลัดผัก โอเค สำหรับสายสุขภาพยามเช้า นะครับ ดื่มน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีน้ำดื่มนะครับน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็ น้ำส้มน้ำผลไม้นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็น coffee ชากาแฟอยู่ฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการกินข้าววิวสวยอยู่นะฮะ โอเค นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ก็ กว้างมากนะครับ มีส่วนสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับ ก็ เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานนะครับ ก็จะมีจากุชิอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ อืมสระกว้างมากๆนะครับผม อืมแล้วก็จะมีที่ให้นอนพักแบบนี้นะครับ ข้างๆริมสระ แล้วยังไม่พอตรงนี้นี่ครับ สามารถขึ้นแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปได้ด้วย ร้อยครับ เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับสำหรับ ดีวารี จอมเทียน พัทเออดีวารีจอมเทียนบีชพัทยา ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เจอกันสถานีต่อไป เอารถแล้วก็กลับครับผม